มาค่ะ <laughs> ไปค่ะ
โน้นรอคนนู้นรอคนนู้นมา
ครับผม
ขึ้นอ่ะให้ขึ้นให้ขึ้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวจะมีเอ่อ outing
outing
GMMTV แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะจับมือกับน้องจุงนะครับผมอ่าน้องจุงฉายาคืออะไรนะตากล้องใช่ไหมตากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ X กับ CCTV ชั้น สามสิบอ่าเราจะ X กันนะครับเพื่อเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับผมเพราะว่าไอ้ GMMTV Outing นี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีเวนต์หนึ่งที่แบบ จัดมากี่ครั้งกี่ครั้งก็เทรนตลอดเลยก็คือขึ้นเทรนตลอด แล้วก็แต่ว่าปีนี้ก็คือเออสองวันหนึ่งคืน เพราะฉะนั้นก็ความสนุกก็จะกระชับหน่อยอ่าก็จะเป็นแบบว่า ผมว่าน่าจะมีเด็กหลายคนและพี่ๆหลายคนที่แบบว่าสนุกเกินแล้วก็ไม่ได้นอนแน่นอน อย่างแต่อย่างแต่ว่าอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเขาไปครั้งแรกใช่ไหมครับเพราะว่าเออเป็นปีแรกที่ไปแล้วเขาจัดสามวันสองคืนพอดี ผมนี่ก็แบบเออปีที่แล้วก็ยังแบบ เออก็ยังแบบยังไปนอนอยู่อะไรเงี้ยเออใช่แต่ปีนี้คงแบบว่าคงนอนน้อยครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับผม
แต่ตากล้อง
จะจะมีตำนานไหมคะ
เออจะสร้าง
ไอ้นะครับ
จะสร้างตำนานเลยไหม
ตำนานไหม
โอ้ตำนานมีแน่นอนครับผม แต่เราไม่ fix นะครับว่าจะเป็นตำนานอะไรบ้างแต่เดี๋ยวปล่อยให้ตำนานมัน
เอาเหรอ
run ของมันไปเองฮะเดี๋ยวมันมีฮะมันมีแน่นอน
เตรียมชุดอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยังสำหรับเรากะแปลรางวัล
โอ้
เราหวังรางวัลไหมอ่ะ
ไหม
ผมผมเน้นเข้าร่วมละกันเลยครับใช่เน้นเข้าร่วมเน้นจอยๆแต่ว่าคือผมมันไม่ได้แบบว่าเขาจะมีคือมันไม่ได้เป็นกฎอะไรหรอกแต่ว่าเขาจะรู้กันว่าถ้าเป็น outing อย่างเงี้ยใครที่แบบว่าเขาจะไปประกวดแข่งกันอย่างเงี้ยเขาจะแบบเก็บชุดเป็นความลับ แต่ถ้าอย่างผมเนี้ยใครมาถามผมผมก็ตอบได้เพราะว่าผมแบบไม่ได้ซีเรียสมากอะไรเงี้ยใช่
เราเดินถอดเสื้อเขาไงเขาชนะแล้ว
โอ้โหถอดเสื้อเลยเหรอครับผม <laughs> ถอดถอดในคอนก็พออะไรอย่างเงี้ยถอดในคอนก็พอครับผมใช่หลังๆหลังๆนี่นี่น่าจะเป็นแบบ ได้ใส่เสื้อยืดนะครับเนี่ยปกติได้ใส่แต่เสื้อกล้ามแล้วกับฉีกเสื้อแล้วครับผมเออ
เอาเอาใส่
เออโอ้ย
เซลเซลครับเซลเซลใช่ครับ
แต่หลังจากจบคอนอ่ะหลายคนคือชมเขาเลยนะคือแบบหุ่นนี่คือเลิศที่สุดเจมีไนน์โฟร์ทนี่คือแบบยกเป็นไอดอล
เขายกให้เลย
อ๋อ
เออ
นะ
เห็นแล้วครับก็
ร่างทองสุด
ขอบคุณน้องๆมากๆก็คือเหมือนเรานั่นแหละครับอย่างที่บอกไว้คือเรารู้ตัวอยู่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราเต้นไฟบอยใช่ไหมครับอ่าแล้วมันอ่ามันมีการโชว์เนื้อหนังมังสาหน่อยครับปีนี้เราก็รู้แล้วว่า แอล แอล เข้ามาเนี่ยคือแต่คือยังไม่รู้นะครับว่าจะว่าต้องโชว์เพลงอะไรแต่เหมือนเรารู้ตัวอยู่แล้วว่า
ๆเออ
โดนแน่ๆเลย งั้นฟิตรอไว้เลยแล้วกัน
เออ
สองเดือนอะไรเงี้ยครับใช่เดือนสองเดือนฟิตรอไว้เลยใช่ ใช่ครับแล้วก็นั่นแหละ Hit Me Up ออกมานี่รู้อยู่แล้ว ว่าเออ หรือฉันต้องเต้นเพลงนี้ใช่ไหม
อืม
ก็คือคิดเองนะฮะคิดเองเอาเองอ๋อจริงด้วย ใช่ครับ
แล้วเป็นคนเลือกเองไหมว่าเราต้องเป็นคนฉีกเสื้อ
ไอ้นะครับ
เราเป็นคนเลือกเองไหมว่าเราต้องฉีกเสื้อ
คือจริงๆในสคริปต์มันไม่มีหรอกครับแต่ว่า
อ่า
feel มันมา
อ๋อ
เลยฉีกเลยนะครับเราดู feel เลยตอนนั้นใช่
แล้วเราได้ซ้อมมาก่อนไหมเราเสียเสื้อไปกี่ตัวก่อนจะได้ขึ้นเวที
ไอ้นะครับ
ถ้าฉีกมันต้อง
ก็
ซ้อมเออมันต้องซ้อมไหม
เท่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ๆสไตลิสต์เขาก็แบบฟอนแล้วแต่ feel เลยนะแบบพี่มีเสื้อเยอะ
อ่า
โอ้โหเหมือนเหมือนเขารู้ใจแล้วนะครับเราก็เออตอนตอน run เราก็ฉีกไปตัวหนึ่งนะเออไม่งั้นเดี๋ยวฉีกก็แบบแรงประมาณนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็
อย่างนี้รับงานฉีกเสื้อทุกอีเวนต์ไปเลย
เฮ้ยตายแล้ว
เงินมางานเดินนะครับเงินเกินงานเนี้ยบครับผมใช่ครับผม
ถ้าเงินถึงก็
เงินถึงได้เลยครับผม เงินเงินถึงมาเลยฮะ ฉีกเลยครับผม
อ่ะถ้างั้นเราพูดถึงซีรีส์เราหน่อยอ่ะ
ครับผมสายรหัสเทวดาครับผมก็ อีกก็ใกล้เปิดกล้องเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ workshop workshop เรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้บทก็น่าจะอีกนิดนึงก็ใกล้จะแอปพูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมก็ยังไงก็ใกล้แล้วใกล้เปิดกล้องแล้วก็ฝากทุกคนนะครับเพราะว่าเอาจริงตั้งแต่ซีรีส์ Only Friends ผมจบก็ตั้งแต่ตุลาใช่ไหมครับก็แฟนๆทุกคนก็รอรอว่าเมื่อไหร่จะมีซีรีส์นะครับตั้งแต่ก่อนที่แบบงานแถลงแล้วครับจะออกก็รออีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผมใช่รับรองว่าแฟนๆทุกคนหายคิดถึงฟอร์ดบุ๊กแน่นอนครับผมใช่
ความนี้จะมาในไว้แบบไหนฟอร์ดบุ๊ก
ไอ้นะครับ
จะมาในไว้แบบไหนของฟอร์ด
ถ้าใครที่ดูช่องในแบบ trailer ไปก็ประมาณนั้นผมก็ต้องเป็นเป็นแบบคนที่แบบดุๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเออส่วนบุ๊กก็จะเป็นแบบว่านิ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่
แต่แฟนๆจะได้ยิ้มตามกับฉาก
ใช่ แน่นอนครับผมค่อนข้างเป็นเรื่องที่ย่อยใช้คำว่าย่อยง่ายแล้วกันครับใช่ไม่เหมือน Only Friends นะครับที่แบบว่าผมอาจจะโดนสาปหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่บักท็อปนะบักท็อปบักลูกคนดี
อ๋อเหรอโดนคือโดนครีมแม่หาย
แต่เรื่องนี้ย่อยง่ายครับย่อยง่ายย่อยง่ายเลยครับรับรองว่าน่ารักครับ feel good ตลกตลกใช่ครับผมแต่ว่าพอเรื่องของผมจบก็จะเป็นเรื่องของ part คนอื่นต่ออย่างเงี้ยครับใช่ ก็จะต่อกันเลยครับผมใช่รับรองว่าผมก็จะมีไปแจมไปแจมไม่ด้วยเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นสามเล่มอะเนาะมันก็ต่อกันหมดเลยเลยครับใช่
เรา
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งสกาเลต
อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
อ่า Scarlet Heart Thailand เรื่องนี้ก็
ฮาร์ท
เรื่องนี้ค่อนข้างยังยังไกลมากๆครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนแบบพัฒนาบทอยู่เพราะว่าเอาจริงเรื่องนี้มันเป็นแบบฟอร์มฟอร์มยักษ์ใหญ่มากๆก็ทุกคนก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดครับผมซึ่งก็เลยแบบทุกคนก็เลยแบบไม่อยากเร่งก็เลยแบบให้เวลาทีมงานเบื้องหลังทุกคนมากๆครับใช่
ต้องรักษาหุ่นเพื่อรอเรื่องโน้นเลยไหม
เออ
อะไรนะครับ
ก็แค่แบบ
maintain หุ่นไป
โอ้
เออ
เรื่อยๆไหมไม่
ไม่ครับไม่ไม่
ก็แค่ pilot มา
หรอ
ไม่จำเป็นฮะ
เราก็ถอดเสื้อแล้วนะแค่รูปที่ออกมาตอนแรกเราก็อ่ามีโชว์แล้ว
อะไรนะครับ อันนั้นอีกนานครับอีกนานผมขอ enjoy ไปก่อนละกัน
ตอนนี้คือช่วงเวลา enjoy
ช่วงนี้ช่วงเวลา enjoy ของผมครับใช่อย่างอย่างลงคอนมาเนี่ยวันนั้นน่ะเลิกทำทุกอย่างเสร็จ benefit น่าจะประมาณตีหนึ่งใช่ไหมครับผมเนี่ยขับรถกลับบ้านผมขับเข้า ไอยผมขับเข้า เค เอฟ ซี ไดทูเลยนะ
อ่า
ผมซัดเลยวิงแซบ
เราโหยนะเราเราอดมานาน
สิบสองชิ้น
ก็แค่ลงมาคุณก็กินโดนัทไปแล้วอ่ะ
เออคุณก็เริ่มโดนัทไปแล้วนี่
ซัดเลยฮะสิบสองชิ้น
เออ
นี่ถือว่าเบานะครับตอนผมถ่ายมินซิทแพคนี่
อ่า
ผมกินวิงแซบวันเดียวนะครับยี่สิบสี่ชิ้น Krispy Kreme ผมกินสองถ่าน อีกวันท้องเสียเลย
เออ
กระเพาะรับไม่ทันแต่อะไรเราก็เลยเบาลงมาครึ่งหนึ่งโอเคไหวไหว
เพราะว่าเรา แต่หลังจากนี้คือเดินสายบุฟเฟ่ต์เท่านั้นเพราะว่าเติมเต็ม
โอ้มาเลยครับผม ให้เรื่องกระเพาะมันเป็นเรื่องของอนาคตครับผมหุ่นให้มันเป็นเรื่องของอนาคตคือเราคือเรารู้แล้วว่าเราออกกำลังกายเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้กินของอร่อยได้เยอะขึ้นการกินที่ดีคือการกินที่หมดจานนะครับทุกคน แต่อย่าเป็นคนที่หมดใจก็พอเออ
แต่ อ่าแต่แฟนๆก็เดาคุณจะองค์ชายเท่าไหร่ spoil หน่อยได้ไหม
อ่ะไป เรา องค์ชายเท่าไหร่อ่ะ
นั่นสิครับผม
เออ
องค์ชายที่เท่าไหร่ไม่รู้จริงๆครับ
ไม่รู้ เราเลิกลักหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
เราเลิกลักหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าถามเยอะ
แต่เราเป็นคนดีแน่ๆดูจากตัวอย่างแล้วเป็นคนดีแน่นอน
<laughs> ผมไม่รู้ครับ อะไรนะครับ คนดีแน่นอนครับผม แต่ผมงงอย่างเดียว มันไม่หนาวบ้างเหรอ <laughs> อ๋ออากาศเมืองไทยมันร้อนครับใช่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 ครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ
ครับผม
โอเคอ่ะงั้นฝากเลยก็ได้ฝากฝากกับผลงานครับ
ครับผมก็ฝากผลงานนะครับ ปีนี้ก็มีสายรหัสเทวดานะครับผมแล้วก็ฝากน้องๆคนอื่นในค่ายด้วยนะครับผมใครที่คิดถึงฟอสบุ๊กก็ขอบคุณมากๆครับยังไงปีนี้เราได้เจอกันแน่นอนแล้วก็มีเดี๋ยว Scarlet Heart เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับผมแต่ว่าใครที่คิดถึงพวกผมช่วงนี้ก็ฝากดูรายการด้วยนะครับก็มีทั้ง School Ranger นะครับผมแล้วก็หลายๆรายการเลยนะครับก็ฝากด้วยครับผม
สุดท้าย